สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดทรงเหน็บเนื้อนะคะ มาให้พี่ๆชมกันทั้งหมด 9 เล่มค่ะ เป็น เหน็บแบบเล่มไม่ใหญ่มากเนาะเล่มพอดีพอดีถนัดมือนะคะ มาดูเล่มแรกค่ะ เล่มหนึ่งเล่มสองนี่จะเป็นแลมโบ้นะคะ เป็นทรงแลมโบ้ปลายตัดเล่มเล็กแบบนี้นะคะ ใบกว้าง 1.7 ใบยาว 8.6 สัน 5 มิลน้ำหนัก 380 กรัมค่ะ เล่มที่ 1 เป็นทรงแลมโบ้ปลายตัดเล่มนี้ไหมคะ ให้ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นของตลับลูกปืนเยอรมันเนาะ ด้ามจับอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ คอเหล็กค่ะเล่มนี้ เป็นของลูกปืนเยอรมันทั้งหมดเลยนะคะ 9 เล่มค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นทรงแลมโบ้แบบนี้ก็จะเหมาะกับการเข้าครัวนะคะ เข้าครัวทำครัวนะคะ จะถนัดมากเลยค่ะ เพราะว่า ปลายเขาไม่ได้แหลมมากเนาะปลายเขาเป็นทรงปลายตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังฟันไม้ได้ด้วยนะคะ เป็นตลับลูกปืน เยอรมันค่ะ เล่มละ800 บาทนะคะ เล่มที่2ค่ะ เล่มที่2ปลายตัดแบบนี้ใบกว้าง2นิ้วใบยาว9นิ้วสัน5มิลน้ำหนัก380 กรัมค่ะ แลมโบ้ปลายตัดเล่มที่2เล่มกระทัดรัดนะคะ เล่มละ800 บาทค่ะ ปลายตัดมี2เล่มนะคะ ด้ามจับก็7นิ้ว เล่มละ800 บาทเหมาะสำหรับเข้าครัวทำครัวนะคะ คมกริบค่ะ ต่อไปเล่มที่3เป็นทรงเหน็บแบบนี้นะคะ เล่มที่3ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 9.6 สัน 6 มิลน้ำหนัก400 กรัมค่ะ เล่มนี้ เป็นทรงอีเน็บเล่มนี้ท้องจะหย่อนๆนิดนึงเนาะ เล่มนี้ไหมคะให้ราคา850 บาทนะคะ สำหรับลูกปืนเยอรมันค่ะ พอดีว่าแม่ค้าเพิ่งได้เหล็กมาเนาะได้เหล็กมา2 วง 2 วงก็จะทำได้ทำมีดทำอะไรให้ลูกค้าได้ใช้กันนะคะ850 บาทสำหรับเล่มที่3ค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4จะเป็นหลังตรงแบบนี้ค่ะ ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 10.1 สัน 7 มิลน้ำหนัก400 กรัมค่ะ850 บาท สำหรับร้านแม่ค้านะคะ ก็จะมีฝัก PVC นะคะ แถมให้ทุกเล่มจัดส่งฟรีด้วยค่ะ เล่มนี้คอสแตนเลสด้าม6นิ้วนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คมกริบทุกเล่มนะคะ เล่มนี้เล่มที่4หลังตรงค่ะ ต่อไปเล่มที่5เล่มที่5ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 9.6 สัน 6 มิลน้ำหนัก400 กรัมค่ะ850 บาทนะคะ มันก็จะมีหลังตรงบ้างหลังโก่งๆบ้างนะคะ ทรงเหน็บเนาะ คมกริบทุกเล่มค่ะ ฟันไม้ได้เข้าครัวได้นะคะ ต่อไปเล่มที่6เล่มที่6ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 10.1 สัน 6 มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะ850บาทนะคะ ด้ามจับก็ บางเล่มก็จะเป็นคอเหล็กแต่บางเล่มก็จะเป็นคอสแตนเลสนะคะสลับสลับกันไปเพราะว่า แล้วแต่ด้ามเนาะด้ามเขาก็จะมี2แบบ เล่มนี้สวยมากค่ะปลายแหลมๆ850 บาทนะคะเล่ม3 4 5 6 850 บาทต่อไปเล่มที่7เล่มที่8เล่มที่9จะเป็นเล่มออกค่อนข้างใหญ่มานิดนึงนะคะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 10.3 สัน 6 มิลน้ำหนัก450 กรัม เล่มนี้900 บาทค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันของแม่ค้าก็ เดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดนะคะแล้วแต่ว่าหาเหล็กได้ไหม ช่วงที่ไม่มีก็ไม่มีค่ะแต่ช่วงที่ได้มาก็ได้มานิดหน่อยๆเนาะ ชุดนี้จะเป็นทรงเหน็บเหนือนะคะเหน็บเหนือที่ท้องไม่หย่อนมากนะคะ เล่มนี้สวยมากเลยค่ะเล่มที่7 900 บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ต่อไปเล่มที่8หลังจากโก่งๆนิดนึงค่ะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 10.2 สัน 6 มิลน้ำหนัก450 กรัม เล่มที่8 900 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักแชทหรือว่าโทรนะคะที่เบอร์ 062-950-7582 หรือว่าแอดไลน์ได้ค่ะ คมกริบค่ะ ทุกเล่มสามารถฟันไม้ได้ใช้งานได้จริงแล้วก็ทำครัวได้นะคะต่อไปเล่มที่9จะเป็นทรงหลังโก่งๆแบบนี้นะคะ ใบกว้าง 2.1 ใบยาว 10.5 สัน 6 มิลน้ำหนัก480 กรัมค่ะเล่มที่9 900 บาทนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนร้อนร้อนมากร้อนตั้งแต่เช้า หน้าหนาวหรือยังยังไม่ถึงหน้าหนาวเนาะ <laughs> แม่ค้าก็รอให้ถึงหน้าหนาว เพราะมันร้อนมากเลยค่ะที่เหนือจังหวัดที่แพร่ก็ร้อนมากนะคะ แดดนี่แรงมากอุ้ยคมมากเลยค่ะเล่มนี้สุดยอด ชุดตลับลูกปืนเยอรมันนะคะวันนี้มีทั้งหมด9เล่มค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็โทรนะคะที่เบอร์ 062-950-7582 ได้เลยค่ะ แถมปลอก PVC ทุกเล่มนะคะวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ